คลิปนี้ครับเราจะมา begin code กันในส่วนของ switch statement ครับในภาษา Golang นะฮะ คลิปนี้ผมอาจจะแปลให้คร่าวๆเพราะมัน document มันค่อนข้างแปลแปลเป็นไทยยากนิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะเริ่มเรามาดูเว็บไซต์ Golang Spec ในส่วนของ switch statement นะฮะ ก็เริ่มมาเลยฮะเขาบอกว่าในส่วนของประโยคแรกนะฮะเขาบอกว่า switch statement เนี่ยเขามี สอง รูปแบบให้เราใช้นะครับก็คือว่า expression statement กับ type switch statement นะฮะ expression switch statement ก็คือว่า เป็นสวิตช์ที่เราเขียน expression ขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อ compare ค่ากับ value ของ switch switch นั้นฮะว่าค่าที่มันส่งเข้ามาใน switch case อ่ะมัน match กับเคสไหน มันก็จะ execute code ในส่วนของบล็อกนั้นนะฮะส่วน type switch statement เนี่ยมันเอาไว้ทำงานกับค่า type ในภาษา Golang นั่นเอง เดี๋ยวผมจะลอง demo ให้เห็นนะครับว่ามันทำงานยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของที่สอนครับว่า switch statement เนี่ยมันใช้ยังไง เขาบอกว่า switch statement เนี่ยมันมีฟอร์มการใช้อยู่คือว่าเราเขียนคำว่า switch ขึ้นมา แล้วหลัง switch เนี่ยเราจะตามด้วย simple statement หรือ expression ฮะเพื่อที่จะบอกว่า switch เนี่ยมันจะ compare ค่าอะไร เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างใส่ expression เป็นหนึ่งตัวก่อนเป็น untype สามนะฮะ ทีนี้การใช้เขาบอกว่าถ้าค่าที่ส่งเข้ามาเป็นค่า untype ฮะสามเนี่ยเป็น untype int ใช่ไหมฮะ ค่า untype เนี่ยมันจะถูก convert ไปเป็น default type ของมันก่อน แสดงว่า untype int สามเนี่ยมันจะถูก convert ไปเป็น int สามก่อน ก่อนที่จะเอามาทำการ compare ใน statement case ด้านล่างนะฮะ วิธีการ compare ของมันจะอยู่ในบล็อกโค้ดส่วนนี้ฮะ ที่เขาจะเขียน detail ว่าการ evaluate case แต่ละอย่างเนี้ยมาทำงานยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะแปลให้คร่าวๆนะฮะ คือว่ามันจะ evaluate จาก left ไป right นะฮะ ก็คือว่าสมมติเคสเนี่ย ผมมีตัวเลขอยู่ชุดหนึ่งแล้วกันฮะหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองแล้วกันฮะ เป็นเคสเคสหนึ่ง อาจจะลองปริ้นมาก่อน R N T โอเค เคสหนึ่งก็คือหลักการทำงานมันจะ evaluate จาก left ไป right คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง มันก็จะไล่จากด้านด้านซ้ายไปด้านขวานะฮะ แล้วเขาก็บอกต่อว่า and top to the bottom นะฮะ ก็คือไล่จากซ้ายไปขวาแล้วก็ไล่จากข้างบนลงล่างนะฮะ ถ้าสมมติในเคสเรานี้เนี่ยมีอยู่หลายเคสมาก คือไล่ซ้ายไปขวาก่อนแล้วก็ไล่บนลงล่างนะครับว่ามัน match case ไหนมันก็จะ execute code บล็อกนั้นนั่นเอง แล้วเขาบอกต่อว่า switch case เนี่ย ถ้ามัน match case ไหนแล้วมันจะทำงานแค่บล็อกโค้ดนั้นบล็อกเดียวนะฮะ ส่วนบล็อกโค้ดอื่นอ่ะมันจะ skip ออกไป สมมุติว่ามันมีเคสที่อาจจะเป็นการ compare นะว่า x น้อยกว่าสี่ x น้อยกว่าห้าอะไรเงี้ย สมมุติว่า x มันเป็นสองอ่ะ มันเข้าสองเคสเลย มันจะ execute code บล็อกแรกที่มัน match ส่วนโค้ดบล็อกอื่นอ่ะมันจะ skip ไปไม่ทำงานนะฮะ แล้วก็บอกต่อว่าถ้าเคสที่มันไม่ match เลยอ่ะ เขาบอกว่า if case no match there is a default case ก็คือว่าถ้าเคสไหนไม่ match เลยอ่ะ มันจะไปตก default case นะ ถ้าเรามีประกาศ default case อยู่ใน switch statement นะฮะ U L G แล้วเขาก็บอกต่อว่า default statement เนี่ย อยู่ประโยคด้านล่างฮะ อยู่ตรงไหนก็ได้ใน switch case ก็คืออาจจะอยู่ข้างบนอยู่ตรงกลางอยู่ตรงข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวผมลองรันโค้ดดูนะ อ่า ตอนนี้ผมใส่ x ไปเป็นสามพอดีเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง ไม่ match สี่ ห้า หก ไม่ match มันก็จะตกเคส default นะ ก็คือผมประกาศไว้ด้านบน ก็คือว่า default เนี่ยจะอยู่ตรงไหนก็ได้ในบล็อกของ switch statement นะฮะ ถ้าเรา missing ประโยคสุดท้ายนะ เขาบอกว่าถ้าเรา missing switch expression is equivalent to the boolean value ถ้าเราไม่มี switch statement ตรงเนี้ย มันจะเป็น boolean value นะ คือว่าเคสพวกเนี้ย มันจะต้อง match กับ boolean value เท่านั้น อันนี้ผมใส่ หนึ่ง สอง สาม ไปอ่ะ มันก็ทำงานไม่ได้เพราะ switch ถ้ามันเป็น boolean ไอ้พวกเนี้ยฮะ หนึ่ง สอง สาม มันต้องสามารถ convert ไปเป็น boolean ได้ด้วย หรือว่าตรงเนี้ยมันต้องเป็น condition แทน สมมุติว่าผมใส่ สาม เข้าไปมันเป็น untype int ใช่ไหมฮะ แสดงว่า switch statement เนี่ยมันจะทำงานกับ type int เพราะ untype int เนี่ยมันจะถูก convert ไปเป็น default type int ทีนี้ไอ้พวกเนี้ยถ้ามันอยู่ดีมันเป็นทศนิยมขึ้นมาหนึ่งตัว มันก็จะคล้ายๆว่า compare ไม่ได้นะครับ มันเป็น rule ของ compare อยู่ เพราะการ compare switch case เนี่ยเขาบอกว่าให้เรา follow rule ของการ comparison ด้วย ก็คือว่า untype ที่ไปทำงานกับ type untype ตัวนั้นอ่ะมันต้องถูก convert ไปเป็น type ของ type นั้นๆที่เราจะ compare ด้วยใช่ไหมเช่น หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันเป็น untype float มันต้อง convert ไปเป็น int ก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่า untype float เนี่ย constant turn case to int ไม่ได้คือว่ามันสามไม่สามารถ transform ไปเป็น int ได้ทีเนี้ย switch case เนี่ยมันก็จะ ไอ ดี อี ผมมันก็จะขึ้น alert ว่า อ๋อ มันมัน error นะ เพราะมัน convert ไปค่านั้นไม่ได้เท่านั้นเอง ทีนี้ ต่อมาฮะ เดี๋ยวผมจะลองโฟกัสบางอย่างให้ เขาบอกว่า switch case เนี่ยมันจะมี syntax หนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันคือ fall through fall through นี่มันมีหน้าที่ทำอะไรฮะ เขาบอกว่า เดี๋ยวผมจะ walk through เร็วๆนะฮะ fall through statement เนี่ยคือว่าเป็น statement transfer control to the first statement of next case นะฮะ ก็คือ ผมลองประกาศสวิตช์เป็นแบบว่าถ้าผมไม่ใส่ expression ตรงเนี้ยสวิตช์ตรงเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ true นะฮะ สวิตช์ตรงเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ true แสดงว่าตรงเนี้ยผมต้อง compare กับค่าที่เป็น condition หรือว่าเป็นการ return to false นะฮะ ผมอาจจะ set true ก็ได้ เพราะมันก็เข้า condition คือ compare ได้ หรือว่าตรงนี้อาจจะเป็น set ค่าเป็น true false เช่น สี่ น้อยกว่า ห้า นี้ผมเป็น fix ไว้นะฮะว่ามันต้องเข้าเคสนี้แน่นอน ถ้าผมไม่มี fall through switch case ควรจะ print case หนึ่งออกมาให้ผมเห็นอย่างเดียว สังเกตฮะว่ามันจะ print case หนึ่งออกมาให้ผมเห็นอย่างเดียว เพราะผมไม่ใส่ expression มันจะเป็นค่า true ซึ่งเคสไหนที่มันเป็นค่า true ที่มันเท่ากับ switch case เนี่ยมันก็จะเข้าเคสนั้น ส่วน สี่ ห้า ก็เข้าเหมือนกันแต่มันจะไม่ execute ครับ เพราะมันจะทำงานแค่บล็อกโค้ดเดียว แต่ fall through ก็คือว่า fall through คือว่ามันจะ control first statement of next case ก็คือว่ามันอ่ะจะไปทำงานเคสด้านล่างต่อด้วยฮะ อย่างเช่นผม fall through อย่างเงี้ยมันจะเข้าเคสอันบนนะฮะ แล้วมันก็จะมาทำงานเคสข้างล่างต่อด้วย สังเกตครับมันจะ execute case สอง ขึ้นมาให้ผมเห็นด้วย สังเกตครับว่ามันจะเป็น print case หนึ่ง print case สอง เดี๋ยวผมจะลองปรับ case สองให้ไม่เข้า condition นะ ก็คือว่า หก น้อยกว่า ห้า หรือเปล่า สังเกตนะครับว่า fall through มันก็คือจะ force execute next block ต่อไปของ switch case เลย โดยไม่ได้สนว่าเคสเนี่ยมัน match หรือไม่ match นะฮะ fall through ไม่สามารถใช้ได้กับ last statement นะฮะ เพราะมันไม่มี next case ให้เราทำงานต่อนะ มันน่าจะทำงานไม่ได้อะเพราะมันเป็น final case ก็คือ fall through เนี่ยไม่สามารถใส่กับ final case ได้ มันต้องใส่กับเคสที่มีการทำงานต่อด้านล่างเท่านั้น สมมุติว่าผมมีเคสต่อเนื่องสักสามเคส แบบเนี้ยฮะ มันก็จะทำงาน chain กันต่อไปเรื่อยๆ เพราะผมมี fall through สาม step แสดงว่าถ้ามันเข้าเคสข้างบนอ่ะ แล้วมันเจอ fall through มันก็จะทำงาน next next case ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่เจอ fall through แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน fall through น่าจะหมดแล้วครับคือการทำงาน next case ทีนี้ผมลองกลับไปดู switch statement กันว่ามันทำงานแบบไหนได้บ้าง เขาก็มี sample case ไว้ครับว่ามี สาม รูปแบบในการใช้ แบบแรกก็คือการมี expression ก็คือว่าการใส่ค่าเอาไว้ compare ด้านบนนะว่า เราจะเอา value ไหนมาทำงานในเคสต่างๆ ในการ compare เนี่ยถ้าผมใส่ สี่ เข้าไปแปลว่า สี่ เนี่ยมันต้องเช็ค ว่า switch case ไหนมันเท่ากับสี่บ้างทีเนี้ยแต่ condition ด้านล่างของผมอะมันจะเป็นการ compare boolean ทั้งนั้นเลย มันก็จะขึ้นเตือนว่าไอเนี้ยมันเป็นค่า boolean นะ มันไม่ใช่ค่า int มันไม่สามารถทำงานกับ switch case ที่เป็นค่า int ได้ มันก็จะเตือนไว้ ส่วนผมทำให้มันใช้ได้ก่อนกันเป็นสี่ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเจ็ดจะเป็นแปด ส่วนบล็อกที่สองนะเขาบอกว่า อันเนี้ย missing expression ไอ้ตรงเนี้ยเขาไม่ได้เรียก expression นะฮะ x short variable แล้วก็มีฟังก์ชัน something ที่ assign เข้าไปใน x อันนี้คือการประกาศคล้ายๆกับเอ่อ block scope data ฮะ เป็นตัวแปรว่าเราอาจจะ pass data ชุดเนี้ยเข้ามาทำงานในสวิตช์นี้ x นี่ผมลองเอามา compare x น้อยกว่า ห้า x น้อยกว่า เก้า x น้อยกว่า สิบ ก็คือเราแค่ scope scope ที่สองมันคือเราแค่ pass block scope data x เข้ามาทำงานภายใน switch case นี้ฮะเขาบอกว่าถ้าเรา missing expression meaning ไอ้ตรงนี้เป็น true ก็คือว่าถ้า switch case ข้างบนอ่ะ meaning มันคือ true แปลว่าไอ้ตรงเคสข้างในเนี่ยต้องเป็นการ compare true false เท่านั้นฮะก็เลยเราก็เลยต้องใส่ condition เข้าไปให้มัน มันถึงจะทำงานได้ มันไม่ใช่การประกาศว่า x เท่ากับ หก แล้วคือเอา หก มา compare ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือการประกาศ block scope data x ให้มาทำงานใน switch case เคสนี้ เพื่อเป็นเอาไว้ใช้การ compare data ที่มันจะ return true false เท่านั้น และ x ตรงเนี้ยไม่สามารถเอามาใช้นอกบล็อกของ switch ได้ p r i n t ผมลองปิด x ข้างนอก มันก็จะขึ้น warning ว่า x เนี่ยยังไม่ได้ถูก undeclare นะฮะ ก็คือไม่ได้ถูก declare ไว้ใน block scope ด้านนอก ส่วนอันสุดท้ายก็เอาออกแล้วก็คือการ compare default ฮะ ก็คือสวิตช์ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ true เพราะเราไม่ได้มี expression ก็จะเป็นการ compare to false เหมือนกัน แต่ทีเนี้ย x มันจะขึ้นว่า undeclare ครับ เพราะเราไม่เพราะเราลบไอ้ declare x ออกไปแล้วจาก block scope ในสวิตช์ด้านบน มันก็จะเป็น true false เราก็อาจจะแบบ compare อะไรก็ได้ฮะ ให้มันเป็น true false เราอาจจะมีตัวแปร pass ค่าอยู่ด้านนอกแล้วก็ได้เป็น x เหมือนกัน มันก็จะทำงานได้ครับ แค่ให้เคสตรงนี้มัน return true false switch case นี้มันก็จะทำงานได้เป็นปกติ อันนี้ก็น่าจะจบการทำงานของ switch case นะครับ